に出会った不幸を呪うがいい。
เอายิงไม่ติดเดลต้าพัดด้วยล่ะ
落ちろ。
แย่แล้วตัวโล่เราจะแตก โดนเซต้าเขาก่อนเนี่ย โอ้โหเต็มเต็มเอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย
なんか嫌な戦争はまだ
โอ้โหตายก่อนโอ้โหไม่ได้อันตินะครับ
欲しかったのはこういう力なんだ。
แย่แล้ว โดนบาราดด้วยดอกนี้ยูนิคอร์นโดนแน่เลย นั่นไง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับเราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE ในเซิร์ฟ Global นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาลุย Arena กันต่อนะครับก็จะเป็น Arena ซีซั่นที่ 9 แล้วนะครับแล้วก็พรุ่งนี้มีอัปเดต patch ใหม่ตู้กาชาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมใครที่แบบเป็นสาย PVP นะ Blue Destiny จำเป็นต้องมีนะครับ เอาล่ะตอนนี้เราก็อยู่ในวันที่ 3 นะครับของ Arena ซีซั่น9 นะ ตอนนี้อยู่อันดับ 15 นะครับแต่เดี๋ยวก็น่าจะร่วงลงไปอีกแหละ <laughs> นะเพราะว่าเจอแต่ทีม meta โหดๆนะครับ อ่ะเปิดมา เจอทีมแรกนี่ยังเบาหน่อย มีสีม่วง 2 นะครับสีแดง 2 เขียวแล้วก็น้ำเงินนะครับ โอเค ม่วง 2 อย่างนั้นเหรอ อย่างนี้ไอ้นี่เราโดนยิงแน่เลยอะ ตัวยูนิคอร์นนะครับแต่คงไม่เป็นไร อ่ะใช้ทีมนี้แหละสู้ไปนะครับ ทีมเดิม ตอนนี้ยังไม่มีตัวอะไรใหม่ๆเข้ามานะเป็นช่วงที่แบบเก็บเพชรนะครับแล้วก็เก็บเศษ Mobile Suit ไปเรื่อยๆนะครับ
戦闘準備をお願いします。
โอเค โอ้ยมือรัวไปหน่อยขอโทษที โอ้ทางนี้นี่สีน้ำเงินเพียบเลยอ่ะ นี่เราจัดการแบบนี้เลยละกัน แหมจริงๆอยากเอากันดั้มไปตีไอ้นี่นะแต่ว่าผมดูแล้วน่าจะโดนสีแดง2ตัวชาร์จนะครับน่าจะต้องเอาไว้หลังสุด โอเคพร้อมลุย
作戦開始です。
上等じゃない。
ไปเลยสาคุทู
きっちりと片をつけてあげるわ。
หลบได้หลบได้ฟาดเข้าไปแล้ว
どきなさい。
ฟาดติด full armor เขาด้วยแหละ
こいつ逃がさんよ。
แต่ฝั่งนู้นก็ยิงติดเราเหมือนกันไม่เนี่ยฟาดสาคุวัน
作戦終了です。
เรียบร้อยนะครับ
よかった。
ถ้าไม่มีตัว ulti มานี่ซาคุทูผมนี่
戦いとは二手三手先を考えて行うものだ。
ฟาดได้รัวๆเลยนะ Damage มา เยอะสุดเลยนะ แมตช์แรกนะครับซาคุ2เป็นอาวุธ Addition เหรอ ไม่ใช่ main เหรอ อาวุธ2เหรอ2กับ3ทำไม2เยอะขึ้นมาล่ะ แปลกๆจริงซาคุ ดูยากจริงๆนะเอาโลเอสกันดั้มอีกปกตินี่อาวุธ3จะเยอะนะครับ อันนี้เป็นอาวุธ1เยอะผมงงกับเรื่อง ไอ้สี damage มาแล้ว บางทีมันก็ทำได้ดีบางทีก็ไม่ดีนะ อ๋อกันดั้ม full armor นะ รับ damage ไปกับยูนิคอร์นนะครับ ผ่านแมตช์แรกไปได้ แมตช์ที่2นะครับ โอ้ฝั่งนู้นมีซาคุ5ดาวกับ ตัว full armor 5ดาวนะครับ แล้วก็มีเซต้าด้วย เป็นสีแดง2ใช่ไหม แล้วมีน้ำเงินตัวเดียวนะครับ เอ๊ะอย่างนี้เราจะเอากันดั้มลงไปดีไหมเนี่ย ถ้าลงไปเราต้องเจอเอสล่ะ เอาไงดีเนาะ อ่ะแต่น่าจะได้นะ ยังไงเอสกันดั้มก็ดูน่ากลัวนะครับ ยิงเซต้าก็น่ากลัวนะ เอ๊ะหรือเราจะเอา กันดั้มสีเขียวเราออก โอ้ยยังไงก็ต้องเอากันดั้มลงเหรอ โอ้คิดยากแฮะแบบนี้ คือเราก็อยากเก็บไอ้นี่เข้าเหมือนกันนะครับ โอ้แต่เขามีเซต้าด้วยนะ ผมก็กลัวเซต้าอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าเอาอามูโร่ออก เอาออกแล้วกันนะครับ เพราะรู้สึกว่าทีมนู้นจะมีสีแดงเยอะ อามูโร่เราน่าจะเสร็จอะ น่าจะโดนเก็บตั้งแต่ช่วงต้นๆ คงไม่มีโอกาสได้ไปเก็บถึงเอสเขาหรอก เราจะเล่นการยื้อแล้วกันนะครับ ไม่รู้จะตัดสินใจถูกวะนะ เนี่ยเพราะเขามีแดงดาวเยอะ2ตัวนะครับ ถ้าเอาอามูโร่ลงมาเนี่ยโดนแน่ๆ แพ้ทางไง
戦闘準備をお願いします。
โอเคเราต้องตี เซต้าเขานะ โอ้โห คงต้องวางแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้ ยูนิคอร์นเรานะครับ วิ่งมาชนด้านนี้เหรอ โหดูนี่ ดูเหนื่อยๆ มาเล่นโซนนี้ดีกว่า โอ้ไม่ได้อีกด้านนู้น เจ้านี่มันหลบเก่งนะครับ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน เราต้องเก็บทางนี้ก่อน แล้วก็เจาะไปถึงนี่ก่อน ตัวเอสกันดั้มนะครับแล้วก็เก็บเซต้าผมว่าเก็บ2ตัวนี้ก่อนน่าจะดีกว่า คิดว่านะ <laughs> ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะ อ่ะลองดู ไปดูซาคุบิกันเรา จะเก็บเซต้าเขาได้ไหม
私に出会った不幸を呪うがいい。
เอายิงไม่ติดเดลต้าพัดด้วยล่ะ
落ちろ。
แย่แล้วตัวโล่เราจะแตก
俺は
โดนเซต้าเขาก่อนเนี่ย
あなたを止めてみせる。
โอ้โหเต็มเต็มเอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย
なんか嫌な戦争はまだ欲しかったのはこういう力なんだ。
โอ้โหตายก่อนโอ้โหไม่ได้อันตินะครับ แย่แล้ว โดนบาราดด้วยดอกนี้ยูนิคอร์นโดนแน่เลย นั่นไง
EX スキルの発動を確認。
いけるか、あと2隻。
โอ้แล้วโดนซาคุ หนึ่งยิงนะ ว่ายิงโดนซาคุเราอีกว่ะ
発動を確認。
เวรกรรมแท้ๆ
俺はあなたを止めてみせる。
เราก็อยากให้ยิงโดนยูนิคอร์นเรานะ
なんか嫌な予感。
ดันไปยิงโดนซาคุเรา
こいつ前に出るんじゃないよ。
ไปฮิกาซี่ สู้เขา
どきなさい。ちょこまかとしつこい。
เอสกันดั้ม ยังเหลือซาคุผมมาถ้าได้ ulti ก็ยังมีโอกาสนะแต่ถ้าโดนเก็บก่อนก็จบนะ
なんか嫌な予感。
ขอ ulti หน่อยดิซาคุทู
落ちろ。
นี่ล่ะลูกทีบ
くだらぬざれ言に付き合うつもりはない。
อย่างนี้มีโอกาสชนะสตันไปดิ
EX スキルの発動を確認。
โอ้รอดมานะ เดี๋ยวไปดูว่าซาคุหนึ่งบิ๊กกันนะครับทำ damage ได้ตามที่เราคาดหรือเปล่านะ
こんなことしている場合じゃないんだ。
ว่าตัดสินใจถูกหรือเปล่านะที่เอาลงแทนกันดั้มพร้อมกับเอาอาบูโร่ไปพักนะ ยูนิคอร์น มาเฉย บานาดมาไงเนี่ย คือไม่ได้คาดหวังกันนายเลย โอ้ฝั่งนู้นมีตัวม่วงแค่ตัวเดียวนะ ซาคุบิกันก็ใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็เอสกันดั้มกับซาคุทูอ้าวยังไม่ตายด้วยเหรอเอสกันดั้มนึกว่าปกตินี้ชอบตายนะ โอเคก็มี full armor รับ damage ไปเต็มๆแค่ตัวเดียวนะครับ แมตช์ต่อไปนะครับ มีเซต้า3ดาว3บ้างนะครับ แล้วก็มีเพลไรเดอร์ กับ full armor นะ เราต้องเอาอามูโร่ลงไหมเนี่ย ฝั่งเขามีน้ำเงินตัวเดียวนะครับ คงไม่ต้อง คิดว่าคงไม่ต้อง <laughs> เราต้องการ damage จากสีม่วงนะ เอ๊ะแล้วสีทองเราลงไปจะโดนเขายิงไหมเนี่ย แต่ก็ต้องเก็บอีกเหมือนกันน่ะ อ่ะเชื่อใจยูนิคอร์นเหมือนเดิม แบบที่เราทำได้ดีให้ลงต่อ เซต้าตัวนี้คนขับตรงด้วยอ่ะ ulti เร็วขึ้นนะครับรู้สึกจะ 10% มั้ย ถ้าคามิวขับ
戦闘準備をお願いします。
โอเคตัวนี้เราต้องโฉบมาด้านนี้ เซต้ามันต้องตีมาทางนี้แน่นอน ก็บล็อกไป แล้วก็ตัวนี้ อาจจะต้องชนเลย ลีกาซี่ขึ้นหน้าละกัน โอ้ยาแล้ว ยาแล้วตรงนี้มันต้องตัดมาแน่เลยอะ เอายังไงดี โหเสียดายตัวโล่เรา มันก็ต้องใช้ตัวนี้ด้วยอะ ของเขาแยกตัวอันติมาสองทางเลยว่ะ ตัวนี้มันตัดเข้ามานี่แน่เลย ไม่รู้ว่า ซาคุเราจะเก็บเพลไรเดอร์เขาได้หรือเปล่านะ อ่ะแต่ลองดูแล้วกันนะครับ เอาเป็นประมาณนี้แหละ มีตัวที่เราไม่ชอบทั้งนั้นเลย
作戦開始です。
เพลไรเดอร์เซต้า
上等じゃない。きっちりと片をつけてあげるわ。
เซต้าเขายังไม่ตาย
成功すれば無駄死にするだけだって、
นั่นไงไม่ยอมเก็บให้เรียบร้อย
なんでわからないんだ。
เลยอยู่ติดเดียวเองอะ เลยโดนไปเลยหนึ่ง ulti ฟูนาเมอร์โดน แล้วมันแรงด้วยไง
なんか嫌な予感。
เก็บเซต้าหน่อย
もらった。任せて。
โอ้แย่แล้วโดนฮาเดสอีกทีนึง ช็อตนี้น่าจะเป็นลีกาซี่โดนป่ะถ้ามันตัดเข้ามา เพราะว่าเป็นสีเขียว แล้วเราไม่ได้บล็อกนั่นไงลีกาซี่โดนจริงด้วย
欲しかったのはこういう力なんだ。
ส่วนด้วยบาราด ฟูนาเมอร์เรา แต่เซต้าเขาน่าจะตายแล้วนะ ทีนี้ก็ไปโดนเป็น
こいつ
ไนติเกลนะครับ
前に出るんじゃないよ。
ตัวนี้ยิงไปน่าจะ
こいつ
นั่นแหละ
EX スキル。
บิ๊กกัน
もうちょこまかとしつこい。
เอสกันดั้ม ยิง
まだいける。 EX スキルの発動を確認。
やれる。
任せて。
โอ้ฮาเดสมาอีกแล้ว รอบนี้โดนดิกัสซี่ตายแน่เลย โอ้ยยังไม่ตาย เหลือติดหนึ่งลีกัสซี่สู้เข้าลีกัสซี่
EX スキルの発動を確認。作戦終了です。
เก็บได้ก่อน
よかった。まったく状況も見えてないんだから。
รอบนี้เอสกันดั้มทำ damage ได้ดีนะ โอ้แสนเลยเหรอลิกัสซี่ด้วยนี่นะ ฝั่งนู้นไม่มีแดงนะ ไม่ยิงใส่ใครวะ <laughs> แล้วซาคุเนี่ย ฝั่งนู้นเขียวตั้งเยอะ ทำไม ตีไม่ค่อยโดนเหรอ หรือยังไง แล้วก็แมตช์นี้ยูนิคอร์น damage ได้น้อยน่าจะเป็นเพราะตายไวนะ แต่ซาคุหนึ่งก็ไม่ผิดหวังเหมือนเดิมนะครับ ใช้ได้ใช้ได้อยู่ นี่เดี๋ยวดาวเราน้อยไง โอ้ทีมโตมาเจอ5ดาวยกทีมครับ <laughs> แล้วเดี๋ยวทำไมอันดับมาอยู่ถึง400นายไม่ได้เล่นแล้วเหรอ หรือยังไง หรือนายเพิ่งได้5ดาวมา โอ้โหเจอทีมแบบนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องสู้ก็รู้อยู่ ตามสภาพเลย เดี๋ยวลองแผนใหม่ ตะกุกตะกักเลยอะเพราะแต่เราจะลองแผนทำไมยังไงก็สู้ไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเราเอา อาโมโรกลับมาประจำการแล้วกัน <laughs> เปลี่ยนไว้ก่อนล่วงหน้า โอ้โหดันเจอทีมแบบนี้ จบข่าวเลย พูดถึง เลเวลแล้วก็พลังเยอะขนาดนี้ เขาเลิกไปแล้วหรือเปล่าฮะหรือว่ายังไง
戦闘準備をお願いします。
โอ้นี่ขนาดไม่จัดแผนด้วยนะ ยังย้ำอะ แต่โหตัวอันติมันเยอะด้วยดิ เราก็ไม่รู้จะเล่นยังไง บอกตามตรงว่าไม่รู้จะเล่นยังไง อ่ะแบบนี้ละกัน เขียวเหรอ อ่ะชนกันตัวตัวไปเลย ดูแล้วเราน่าจะ จัดการได้ยากอ่ะ ผมว่าแต่ไปยุ่งกับซาคุมากก็ไม่น่าจะดีปะ หืดครับ โอ้ไปยิงเซต้าก็จะโดนเซต้าเอาอีกนะนั่น แต่ก็ต้องสู้เซต้าแหละเนอะ
作戦開始です。
お願いだ、お願いだから邪魔をしないでくれ。
ว่าแต่มีทีมแบบนี้อยู่อีกเหรอ โอ้โห Mark II หลบกันดั้มธรรมดาเราได้หมดเลย อ่ะเซต้าฟาดมาแล้ว ก็อันนี้น่าจะเรียงตัวไปเลยแหละนะครับ คูนาเมอร์โดนก่อน
なんか嫌な予感。
แล้วก็ไล่มาเลย <laughs> ไล่มาเลย
からないんだ。
どきなさい。
เดี๋ยวตรงนี้เราเร่งไปแล้วละกันเพราะว่าเจอ5ดาวแบบนี้สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะ
こういう
せめて弔いの炎となって燃え尽きるがいい。
ดูมีลิกดอมตัวเด้งเลือดอีกต่างหาก
こちらが
くだらぬざれ言に付き合うつもりはない。
もうちょこまかとしつこい。
私に出会ったのが
โอ้โดนซาคุกระโดดถีบมาเหมือนกัน
貴様の運の。
こいつ前に出るんじゃないよ。こいつ前に出るんじゃないよ。
Hyper Bazooka ของ Mark 2ขนาด Mark 2ยัง5ดาวอ่ะ
どきなさい。
เหลือแค่เอสกันดั้มเราแล้ว
欲しかったのはこういう力なんだ。
ฝั่งนู้นเหลืออีกเพียบ เหลือแท้งเพียบ
やだ、これってもしかしてピン
จริงๆทีมนี้ควรจะไปอยู่อันดับ top ต้นๆนะ โอ้ยฝั่งนู้นเหลือโล่2ตัวแต่ว่าผมเจาะลิกโดมกาโต้ไม่แตกอยู่แล้วนะมันเด้งเลือดได้ทีละเยอะนะครับ เนี่ยมันสามารถ ฮิวได้ไง นี่ฮิวมา 60,000 คือผมยิงมันไม่แตกอยู่แล้วตัวนี้ถ้าเกิดเราไม่มีตัวม่วง damage ดีๆนะครับ หรือเป็นตัวอย่างเซต้าอย่างเงี้ยที่ ulti ไวๆเนอะ ผมกดมันไม่ลงอ่ะยิง5ดาวมาแบบเนี้ย โอ้โหดร้าย ทีมต่อไปนะครับเราเจออันดับ9อีกนะ อย่างหนักเลย ทีมนี้มี5ดาวอยู่3ตัวนะครับเป็นเซต้านะเป็นไนติงเกลนะครับแล้วก็เป็นไอ้เจ้า ชื่ออะไรนะแฮมม่านะครับ โหแล้วใช้ซอกกันด้วย แสบเลย ก็เดี๋ยวเราต้องใช้น้ำเงินเจาะข้างใช่ไหม มันก็ติดซอกอยู่ดีอ่ะ โอ้ยากเหมือนกันนะนี่ เราเซต้าก็ต้องสู้นะ มีเขียวมาตีน้ำเงินเราด้วย อ่ะลองดู ยังไงเซต้าเราก็ต้องเก็บมันก่อนเนี่ย แมตช์นี้เราอาจจะต้อง หรือจะต้องเอายูนิคอร์นออกเพราะว่าทีมเขาไม่มีม่วงนะครับ อาจต้องยอมเอายูนิคอร์นออก เราใส่ big gun มา คืออย่างน้อยมันยิง damage ใส่เซต้าได้เยอะหน่อย ถ้าเป็นตัวอื่นมันไม่มีไง อ่ะ ไป
戦闘準備をお願いします。
เซต้าเขาวางตรงนี้นะ โอเคเดี๋ยวเก็บแฮมม่าด้วย เซต้านี่มาด้านนี้ ต้องเอาตัวนี้บล็อก ว้า ติดอีก ต้องเฉียงอีกเหรอ แย่เลยฮะ ได้แบบนี้ แล้วก็ <laughs> เดี๋ยว ชนคนเดียวเลยเหรอ ซาคุนะ ก็น่าจะต้องประมาณนี้แหละนะครับ นี่หรือเอาซาคุไปชนแฮมม่าเขาเลยดี แบบนี้ก็ได้ อย่างน้อยต้องเก็บ2ตัวนี้เขาได้ก่อนอะ แล้วที่เหลือค่อยไปวัดเอา ไปดูซิว่าจะไปวัดหรือเปล่า
作戦開始です。
เจออันดับ top 9เลย
俺はダリル・ローレンス総長。お前をいつも狙っているぞ。
เซต้าฟาดมาแล้วนะครับ ตัวนี้3บ้างนะ skill level 3แต่รู้สึกเขามี5ดาวนี่เนอะ อ๋อแสดงว่าใช้เหรียญกดเพิ่มมานะครับ
なんか嫌な予感。
โอ้ลิกาซี่เราจะแตกแล้วว่ะ
成功すれば無駄死にするだけだって。
อ๋อแตกไปแล้วหนึ่ง แย่แล้วถึงแผงหลังแล้ว อามูโร่โดนใช่ไหมช็อตนี้ เอาเป็นนี่เลยฮะบิ๊กกันเลยฮะ
もらったわ。
俺の足を成功すれば無駄死にするだけだって。
โอเซต้ายังไม่ตายด้วยนะ
なんでわからないんだ。
เนี่ย damage มันไปไม่ถึงนะ โอ้โหโดนซาคุเราอีก
の発動を確認。
もうちょこまかとしつこい。
สู้เขาไว้พวกเราสู้เขาไว้ ฮึบไว้ฮึบไว้ เฮ้ยเซต้าจะตายแล้วอีกนิดเดียว
お願いだから
เอายังเหลือตัวนี้จบเลยนะ
私にかなわないで。
โอ้ไนติเกลนี่เป็นอาติหมูซะด้วยนะครับ เรียบร้อยเลยดอกนี้ อุตส่าห์รีบไปเก็บไอ้นี่แล้วนะ
成功すれば無駄死にするだけだって。
โอ้เซต้ายังไม่ตายอีกเลย
なんでわからないんだ。
โอ้แสดงว่าเซต้าเขาหลบเก่งมากตัวนี้ ซาคุ
EX スキルの発動を確認。
แตกไปแล้วนะ
チャンスはこれしかない。
โอ้ฝั่งนู้นเหลือเยอะเลยนะครับ มีไอ้นี่ด้วยเอสกันดั้มเขาก็ยังอยู่แฮะ
これが
โอ้โหโดน
戦い。
ไนติงเกล5ดาวฟาดมาอีกทีหนึ่งแตกพอดีนะ เมื่อกี้ รู้สึกว่า Full Armor จะแตกเร็วไปนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยถ้าถึกได้อีกสักนิดหนึ่งนะยื้อให้เพื่อนหน่อยนะ น่าจะดีกว่านี้นะครับ นี่ก็เลยพอ Full Armor แตกก็รั่วเลย ต้อง5ดาวไง <laughs> มันยังขาดอีกดาวนึง มาทีนี้ลงมาเล่นแมตช์สุดท้ายนะครับโอ้เจอ S2 ก็สบายหน่อยนะ เดี๋ยว <laughs> มี5ดาวเหมือนกันนะเนี่ย Full Armor 5ดาวอะ ทำไมคนนี้มี Full Armor 5ดาวเลยเรายังไม่ถึงเลยเนี่ย โอเคกลับไปใช้ทีมมาตรฐานเหมือนเดิมนะครับ ยูนิคอร์น กลับมาเหมือนเดิม บานาดนะอยู่ไหน เจอแล้ว โอเค
戦闘準備をお願いします。
มาโอเค พร้อมลุยนะครับ ตัว Full Armor เขา5ดาวตัวเดียวเนาะงั้นเอาตรงนี้ชนไปเลย แล้วก็ แบบนี้ละกัน ตัวนี้ตัด แบบนี้แหละ ลุย
作戦開始です。
このジャズが聞こえた時がお前の最後だ。
นี่ไปดูยูนิคอร์นละบ้างดีกว่า เก็บ Full Armor ฝั่งนู้นซะ
逃がさんよ。
ยิงไปยิงไปยิงไปยังไม่ถึงครึ่งเลยวะ
どきなさい。
<laughs> ยังไม่ถึงครึ่งเลยวะ
欲しかったのはこういう力なんだ。
โดน ulti สวนมาแล้ว แต่น่าจะติดตัว Full Armor เราเหมือนกันนะ ถือโล่รับ damage ไป
なんか嫌な予感。
14,000
落ちろ。
敵戦力。
เขต ulti Full Armor 4ดาวมันขึ้นช้านะ
欲しかったのはこういう力なんだ。
5ดาวไวกว่านะครับ ไอ้เก็บเขาได้แล้ว
くだらぬざれ言に付き合うつもりはない。
สาคูทูของพี่ชากระโดดถีบต่อ เปรี้ย
EX スキルの発動を確認。
เรียบร้อยนะครับ มาดันมาเจอ2ทีมพลังดุๆนะ
戦いとは二手三手先を考えて行うものだ。
เลยเสร็จเลยนะ ง้อพี่ชาเรา ซาคุทำ damage ได้อีกแล้ว คือคราวนี้ damage เป็นเอ้ยอาวุธ2กับ3อีกแล้วอะ ผมคิดว่าอาวุธ1มันจะเยอะนะ ซาคุ2นะครับ แต่มันก็แปลกๆอย่างนี้แหละไอ้เจ้าซาคุ2เนี่ย คาดเดากับมันยาก นะมันจะไม่เหมือนเอเชียนดัมนะ ที่แบบคาดเดาได้ว่า damage ประมาณนี้ถ้าไม่ตายนะครับ หรือว่าแบบเซต้าเนาะ ก็เดี๋ยวรอปั้นไปอีกนิดนึงเซต้าผมยังปั้นไม่ครบเลยอะนะขี้เกียจอัดเพชรเอา <laughs> ไม่ได้ขี้เกียจหรอกมันเสียดายเพชร กะเอาไว้แบบเดี๋ยวรอสุ่มกาชาดีกว่า นะเพราะว่าถึงเราเอาเข้ามานะครับอันดับมันก็ไม่น่าจะพ้นขึ้นไป มากกว่า20ได้อะเพราะว่า ทีมที่เขาเติมเงินเยอะเขาเติมหนักกันมากไงของโกบอนนี่แบบเติมกันโหดกว่า JP อีกนะผมว่า อ่ะโอเคครับก็วันนี้ แพ้รู้สึกจะแพ้ไป2แมตช์นะ เจอทีม2.5 ล้านกับ2.373 ล้านนะครับที่ ยิ่งทีมนี้รู้สึกว่าจะได้รางวัลไอ้นี่ด้วยติด top 100ของ Clan Battle นะครับ แล้วก็ทีมนี้ เหมือนจะเลิกไปแล้วแต่ว่า <laughs> ทีมยังโหดเลย5ดาวทุกตัวนะครับที่เหลือเราก็ยังพอสู้ได้นะในระดับเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ นี่เมื่อวานไม่ได้ทำคลิปเนาะ เมื่อวานเจอทีมพลังน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าวันแรกผมแพ้ NPC TS ไง ก็เลยเจอทีมที่ง่ายง่ายนิดหนึ่งนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิป ส่วนทีมป้องกันนะ เจอ2.1 ล้านนี่ก็ยังเอาอยู่นะครับแต่ถ้าเจอ โอ้2.2 ล้านนะ เอ้วันนี้ วันที่12ใช่ป่ะมีคนมาตีแค่3 4แมตช์นะครับ โดนตีไปแมตช์หนึ่งแล้วก็กันได้อีก3แมตช์เข้าไปดูหน่อย เดี๋ยวกดผิดดูอันนี้ก่อน โอ้ชิกิ <laughs> ชิกิกับ อะไรนะเพลไรเดอร์ ทีมนี้มีเพลไรเดอร์ตัวเดียวก็มีชิกิด้วย แต่น่าจะดาวไม่เยอะนะตัวนี้ แล้วก็อันนี้ชิกิอีกแล้วนะครับ โอ้ยจริงเราชนะมาได้ไงเนี่ยตัวนี้น่าจะดาวเยอะนะเนี่ย น่าจะเป็นเพราะว่าพลังเขาน้อยหรือเปล่า แล้วก็อีกทีมหนึ่งเป็นเซต้า ชิกิลิกดอมเอ้ยทีมนี้มีตัวหลายตัวแต่น่าจะดาวไม่เยอะนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ อันดับตอนนี้ ที่1นี้ 1,210 แต้มนะครับ ห่างจากเราไปเท่าไหร่เขาต้องบวกมาอีกวันนี้6แมตช์ใช่ไหม แมตช์หนึ่งนี้ได้กี่แต้ม วันนี้ได้20เป็น120นะก็จะเป็น 1,330 ป่ะ ของเราห่างจากเขา10แต้มแล้ว <laughs> นะก็หวังว่าซีซั่นนี้จะไม่ลงไปกว่า ซีซั่นที่แล้วนะครับ คงจะอยากให้อยู่ประมาณเดียวกันก็คือ ซีซั่นที่แล้วผมได้25เนาะ ก็เอาแถวๆ21ถึง30นี่แหละหรือเต็มที่อย่าให้ลงไปกว่า50เลย นะแต่ก็ไม่แน่เพราะว่าพรุ่งนี้มีตัวใหม่เข้ามานะครับ Blue Destiny นะครับน่าจะมีผลกระทบ ต่อ Arena บ้างแหละนะครับคิดว่านะ นี่ถ้าเกิดคนที่เป็น top นะเขาสุ่มกันเยอะๆนะครับ ก็น่าจะมีผลเยอะ เพราะว่ามันเป็นตัวสีม่วงแล้วก็ทำ damage ต่อไอตัวนี้ด้วยฮิวไทเครื่องฮิวไทนะ โอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบไว้เท่านี้ละกันนะหากใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผมวันนี้ไปก่อนละครับสวัสดีครับ